นะคะเรานำเสนอเมนูข้าวหมูแดงนครปฐมไปตั้งแต่ปี เมื่อ หก ปีที่แล้วค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ใครมานครปฐม ถ้าไม่ได้รับประทานข้าวหมูแดงมาไม่ถึงนครปฐมค่ะ ในประมาณต้น เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบูรณะพระปฐมเจดีย์กรรมกรชาวจีนที่รับจ้างปั้นอิฐถมทาง หรือเป็นกรรมกรรับจ้างในการ บูรณะองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะมีส่วนหนึ่งตั้งรกรากอยู่ ในบริเวณที่เราเรียกว่าตลาดเก่า ปัจจุบันคือช่วงซอยสองถึงซอยสามค่ะ ก็กรรมกรเหล่านี้เมื่อเก็บเงินเก็บทองได้แล้ว บางคนมีหัวคิดในการค้าขายก็ตั้งร้านขายของกินของใช้ทำให้เกิดตลาดขึ้น และเมื่อพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้าย มณฑลนครชัยศรีจากตำบลท่านามายังตำบลพระปฐมเจดีย์ และทรงนำความเจริญมาอาทิตัดถนนรอบบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ทำให้เกิดตลาดขึ้น ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งคือตลาดบนและตลาดล่างในปัจจุบันนี้นั้น ก็มีชาวจีนอพยพมาตั้งรกรากในการประกอบ อาชีพโรงแรมภัตตาคารมากมายค่ะ บนถนนซ้ายพระหรือถนนหน้าพระที่ผ่านหน้าพระร่วงไปนี้นั้นนะคะ เป็นที่ตั้งของโรงแรมหลายแห่ง อาทิโรงแรมเสรี โรงแรมสิริชัย โรงแรมภัตตาคารและโรงแรมไทยแปะ เอ่อโรงแรม สุขสวัสดิ์ศรีสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ค่ะ แล้วก็มีภัตตาคารแต้เต็กเสียง เพราะฉะนั้นมรดกทางวัฒนธรรมด้านอาหารการกินของของคนจีนจึงเข้ามาแทรกค่ะ ผู้ที่ประกอบการ ข้าวหมูแดง รายแรกๆนั้นเป็นชาวจีนฮกเกี้ยนไม่ทราบชื่อค่ะ ขายข้าวหมูแดงอยู่ฝั่งตรงข้ามพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ หลังจากนั้นก็ได้เลิกกิจการไป ก็มีชาวจีนอีกคนหนึ่งจากการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการคุณศรีลักษณ์ ร้านข้าวหมูแดงตั้งห้าเสงซอยสอง เธอเล่าว่ามีชาวจีนที่ชื่อนายหุ่งไคร้ นะคะ เป็นคนที่ทำหมูแดงอร่อยมาก ก็มีคนไปเรียนรู้ค่ะ และยุคแรกๆนั้นนะคะ ร้านฮะเสงค่ะ ซึ่งเคยเป็นลูกจ้าง ร้านข้าวหมูแดงของชาวจีนฮกเกี้ยน ก็เริ่มทำการหาบข้าวหมูแดงขาย เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรง สร้างจะพาสะพานเจริญศรัทธาซึ่งเป็นสะพานคอนกรีตแห่งแรกที่สร้างนอกพระนคร ข้าวหมูแดง นครปฐมที่หาบขายกันไปมาก็ได้มาขึ้นอาคารของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตั้งชื่อว่าร้านฮะเสงค่ะร้านฮะเสงต้นกำเนิดนี้ต่อมาก็แตกลูกแตกหลานออกไปเป็นตั้งฮะเสงชินฮะเสง ลูกจ้างที่เคยเป็นลูกน้องร้านฮะเสงก็ออกไปขายข้าวหมูแดงลูกหลานแตกไปข้าวหมูแดงในจังหวัดนครปฐมปัจจุบันมีนับร้อยร้อยแห่งค่ะมีทุกอำเภอ และเกือบทุกตำบล รอบๆบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ไปถึงซอยหกไปถึงหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรมีร้านข้าวหมูแดงสี่สิบแห่งค่ะจากการสำรวจของการเก็บข้อมูลเพราะฉะนั้นจึงเป็นความภูมิใจนะคะที่ข้าวหมูแดงนครปฐมได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกชาติค่ะ เป็นความอบอุ่นนะคะในการต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านชยชัยแสงอินทร์ค่ะ
ญาต เรียนถึงรายละเอียดความเป็นมาเกี่ยวกับการจัดงาน เจ้า ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวนครปฐมอย่างด้วย พิธีบวงสรวงถวายราชสักการะพิธีสงฆ์ถวายราชกุศล ขบวนลูกเสือหลวงกองลูกเสือนทหนึ่งพระปฐมวิทยาลัยในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ขบวนทางวัฒนธรรมและกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดนครปฐม นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและเรือนรำลึก การแสดงแบบผ้าไทยผ้าลายอัตลักษณ์จังหวัดนครปฐม การแสดงทางวัฒนธรรมของนักเรียนการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน การแสดงดนตรีร่วมสมัยการประกวดเรียงความเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การแข่งขันตะกร้อลอดบ่วงและการแข่งขันเซปักตะกร้อ การจัดงานมหาธีรเจ้ารำลึกมหกรรมวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม ทั้งในปีนี้และทุกปีที่ผ่านมา ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครนครปฐมสำนักงานจัดประโยชน์และรักษาองค์พระปฐมเจดีย์ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆภายในจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างดียิ่งและที่สำคัญที่สุดคือพระเดชพระคุณพระพรหมเวทีที่ปรึกษา เจ้าคณะภาคสิบห้า เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ที่ได้กรุณาอนุญาตให้ใช้สถานที่องค์พระปฐมเจดีย์ในการจัดงาน จึงได้ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมาได้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้มอบโล่และเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดเรียงความเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก และกล่าวปราศัย ลั่นฆ้องชัยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ธีรราชเจ้าจอมปราบไทย รางวัลชนะเลิศได้แก่ นางสาวกนิษฐาบุตรงาม โรงเรียนศาลาตึกวิทยา รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นางสาวอรุณรัตน์ป้องแก้ว โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลยา ในพระสังฆราชูปถัมภ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ นางสาวพิชยธิดาแซ่ตัน โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลยา ในพระสังฆราชูปถัมภ์ รางวัลชมเชยอันดับหนึ่งได้แก่นางสาวเนตรดาวอาจบัว โรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศก และรางวัลชมเชยอันดับสองได้แก่นางสาวพิชชาภาตรองพาณิชย์ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ขอบพระคุณท่านประธานค่ะ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ ขออนุญาตเชิญเรียนเชิญหัวหน้าส่วนหลังจากที่เสร็จพิธีมอบเกียรติบัตรและจะถ่ายรูปหมู่พร้อมกันแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทอป่ายกฤตยาราชรัตนาทูลค่ำคืนนี้ดิฉันอยู่กับคุณอั๋นสรันลิมสกุลค่ะ เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในค่ำคืนในวันนี้ และขอนำทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานเดินแบบชุดผ้าไทยการกุศล ภายในงานมหาธีรราชเจ้ารำลึก มหกรรมวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐมนะครับได้ร่วมกับจังหวัดนครปฐมชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐมสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมนะครับและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมจัดงานนี้ขึ้นนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะระดมทุนไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและดำเนินการตามภารกิจของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐมครับ
ค่ะสำหรับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐมนะคะ จัดตั้งขึ้นก็มีวัตถุประสงค์นะคะ มากมายหลายประการด้วยกัน และแน่นอนว่าวัตถุประสงค์ต่างๆนั้น เพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมทั้งสิ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญยิ่งสำคัญที่สุดเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของชนชาวไทยนะคะ เราจะจัดตั้งไว้เพื่อเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคี และอุปการะซึ่งกันและกันระหว่างแม่บ้านมหาดไทย
อีกทั้งนะครับยังเป็นศูนย์รวมความคิดเห็นและปฏิบัติงานของกลุ่มแม่บ้านมหาดไทยนะครับพร้อมทั้งพัฒนาบุคลิกภาพโดยส่งเสริมการศึกษาสุขภาพอนามัย การกีฬาการบันเทิงศีลธรรมจรรยาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกลุ่มแม่บ้านนะครับพร้อมทั้งเสริมสร้างความมั่นใจในด้านสวัสดิภาพความเป็นอยู่และความเข้าใจอันดีซึ่งกันและกันของครอบครัวครับ
นอกจากนี้ยังปฏิบัติงานในทางที่จะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ ฐานะและเสถียรภาพของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ทั้งยังจัดหาทุนเพื่อส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสด้วยค่ะ
อีกทั้งนะครับยังจัดกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับดำเนินการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาคมสมาชิกสมาคมตลอดจนผลิตภัณฑ์ของชุมชนและอื่นๆนะครับโดยนำรายได้ไปใช้ในกิจการสาธารณกุศลนะครับและสมาคมนี้เนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าภารกิจหลักของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือประชาชนโดยแท้จริงเลยนะครับและในลำดับถัดไปนะครับทุกท่านเนี่ยจะได้รับชมการแสดงแบบผ้าไทยนะครับที่มีความงดงามนะครับจำนวนสามรูปแบบด้วยกันนะครับพร้อมทั้งชม ความงดงามนะครับของผู้เดินแบบทั้ง เจ็ด อำเภอในจังหวัดนครปฐมเลยครับ
ที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะมีการชิงรางวัลด้วยค่ะคุณอั๋นคะ
อืมครับผม
เป็นรางวัลขวัญใจมวลชนนะคะสำหรับรางวัลนี้เราจะได้มาได้อย่างไรคะ
สำหรับรางวัลนี้นะครับก็จะได้จาก ผู้ชมเนี่ยแหละครับที่จะเป็นผู้ให้คะแนนนะครับด้วยการ ซื้อพวงมาลัยนะครับแล้วก็ช่อดอกไม้ที่มีขายในกองอำนวยการด้านในนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับที่กำลังขมักเขม้นกันเลยนะครับที่จะจำหน่ายให้เราแล้วก็พร้อมที่จะนับคะแนนให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจมวลชนจะได้รับสายสะพายพร้อมของรางวัลสามรางวัลนะคะได้แก่รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะซึ่งผู้ชมทุกท่านนะคะอย่างที่คุณอ่านได้บอกไปนะคะว่าทุกท่านสามารถร่วมเป็นกรรมการให้กับ ชุดไทยใครใส่ก็สวยจริงๆนะคะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดนะครับเชื้อชาติใดนะครับเมื่อสวมใส่ชุดผ้าไทยแล้วงดงามทั้งสิ้นเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มองไปเนี่ยงามตาแล้วรู้สึกว่ามันอิ่มอกอิ่มใจนะคะคุณอั๋น
ใช่แล้วครับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นการเผยแพร่นะครับวัฒนธรรมไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อิ่มอกอิ่มใจอย่างเดียวนะคะหากยังไม่จุใจสามารถอิ่มบุญได้ด้วยการซื้อช่อดอกไม้และพวงมาลัยเพื่อมอบให้แก่นางแบบและนายแบบของเรานะคะโดยรายได้เนี่ยจะบำรุงนะคะต้องบอกว่า กลุ่มแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐมนะคะเพื่อที่นำไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่เด็กด้อยโอกาสแล้วก็ประชาชนในจังหวัดของเราค่ะ
ใช่ครับนางแบบของเราสวยทุก เดี๋ยว ขอเชิญนางแบบนะครับรับจากท่าน ประธานแม่บ้านมหาดไทยนะครับจังหวัดนครปฐม
มาในฐานะกองเชียร์นะคะ คู่ถัดไปท่านจะได้พบกับคุณพัฒนพงษ์สร้อยอินทรากุลปลัดจังหวัดนครปฐมที่ทำการปกครองจังหวัดนครปฐมค่ะ
พร้อมด้วยคุณกัน
ผมค่ะ ภากุลสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยนครปฐมค่ะ อิ่มตาแล้วใครยังไม่อิ่มท้องนะคะตอนนี้ได้กลิ่นลอยมา
กินอะไรครับคุณนก
กลิ่นคล้ายๆจะเป็นข้าวโพดคั่ว
นะครับหลังจบงานดีไหมครับเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้ข้าวโพดคั่วกัน
ได้เลยค่ะหลังจบงานนะคะสำหรับท่านใดที่หิวและรอไม่ไหวนะก็สามารถจับจ่ายใช้สอยซื้อของนะไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคนะคะซื้อกลับไปใช้สอยก็ได้
ได้นะ
หรือว่าจะซื้ออาหารเครื่องดื่มมารับประทานก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วครับ